สวัสดีครับน้องๆนักศึกษาครับ วันนี้ อ.เบียร์ Teaching Study นะครับ จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับ application นะครับ ตัวหนึ่งที่ เอาไว้ใช้ ตัดต่อ คลิปวิดีโอนะครับ ตัดต่อ รูปภาพทำเป็น Presentation นะครับสำหรับส่งงานอาจารย์ หรือว่าจะทำเป็นบล็อกเป็นเวิร์กส่วนตัวก็ได้นะครับ แอปเนี้ยใช้ได้ทั้งมือถือนะครับiPad Galaxy Tab นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Android หรือ iOS เนี่ย สามารถใช้ application ตัวนี้ได้หมดเลยนะครับ ซึ่ง application ตัวนี้เนี่ย ให้ฟรีใช้ได้นะครับ แต่จะมีลายน้ำขึ้นนะครับ แต่ถ้าอยากเอาลายน้ำออกเนี่ย เราก็ต้องเสียเงินนะครับ มีทั้งรายเดือนกับรายปีนะครับอ่ะเข้ามาดูกันครับว่ามันคือตัวไหน ตามนี้เลยนะพอกดคลิกเข้าไป เข้ามาที่ <coughs> ตัวหน้าต่างของเขานะครับ หน้าต่างเขาเนี่ยจะดูเรียบง่ายเลยไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ มีโลโก้เขานะครับ มีการแล้วก็เมนูด้านบนตั้งค่านู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่าง จะเป็นตัวงานที่เราทำไว้ ถ้าเราไม่ได้ทำก็เป็นช่องโล่งๆนะครับ ด้านขวาก็จะมีตัวสัญลักษณ์ มีเลขบวกอยู่ตรงกลมสีชมพูตรงนี้นะครับ อันนี้คือตัวเปิดงานขึ้นมานะครับเรามาลองดูครับ กดคลิกปุ๊บ เจ้าโปรแกรมเนี่ยเขาก็จะ ถามเราว่าเราต้องการ หน้าต่างของตัวคลิปวิดีโอเราเป็นลักษณะไหนนะครับเขาจะมีให้เราเลือกเยอะเลยมี 16:9 สัญลักษณ์ก็คือส่วนใหญ่เปิดใน YouTube นะครับ ในตัวที่เป็นบล็อก 9:16 ตัวที่เป็น Instagram หรือ YouTube 4:3 นะครับเขาจะมีสัดส่วนให้เราเลือกเยอะๆนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่อาจารย์จะใช้ตัวนี้ 16:9 นะครับ พอเปิดเข้ามาที่ หน้าต่างในการทำงานของเขานะครับ คราวนี้เรามาดู เครื่องมือ แบบ การทำงานก่อนเลยกันนะครับว่าเครื่องมือเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หน้าตาของตัวโปรแกรมนะครับ จะประกอบไปด้วยจอสีดำๆนะครับ ตรงนี้คือจอแสดงผลนะครับ ตัวสัญลักษณ์ด้านขวานะครับ โหลดคลิปโหลดรูปภาพ แล้วก็เป็นตัว เลือกใช้แพลตฟอร์มที่เป็นสำเร็จรูปนะครับเอฟเฟกต์ต่างๆของตัว KineMaster อยู่ด้านนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ เห็นเส้นสีแดงๆ ชมพูชมพูแล้วมีตัวเลขเนี่ย อันนี้คือแถบ timeline เวลาเราเอางานลงไปนะครับ มันก็จะเป็นตัวกำหนดเวลาของคลิปเรานะครับ เดี๋ยวด้านอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับซ้ายกับขวาเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันว่าเขาใช้งานยังไงนะครับคราวนี้มาดูวิธีการใช้ เราจะเห็นคำว่าตัวนี้เห็นไหมครับ Media Media กดจิ้มเข้าไปที่ Media นะครับ หน้าต่างของตัว Media คือตัวที่เราจะต้อง Import งานต่างๆที่เราจะเอามาใช้ เช่นคลิปวิดีโอนะครับมาดูด้านล่างนะครับ จะมีหมวดวิดีโอ หมวดรูปภาพนะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถ เอาภาพนิ่งเข้ามาใช้ก็ได้นะครับ เอาตัววิดีโอเข้ามาใช้ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีโหมดด้านบนตรงนี้นะครับโหมดด้านบนตรงนี้ เห็นวิดีโอด้านบนตรงนี้ไหม นี่ครับ อันเนี้ยของอาจารย์เสียเงิน มันก็เลยจะมีพวก วิดีโอที่เป็น chroma key หรือเอฟเฟกต์แปลกๆเนี่ยมาให้ใช้เยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นของตัวเครื่องเราเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ <coughs> คำว่าทั้งหมดพอเปิดเข้าไปก็จะเป็น งานหรือว่าเป็นวิดีโอที่อยู่ในเครื่องเรานี่แหละนะครับคราวนี้วิธีเอามาใช้ทำยังไงนะครับ เราก็เลือกเลยสมมุติผมเลือกรูปนี้นะครับ กดจิ้มเข้าไป เห็นไหมครับ มันก็จะมาขึ้นที่ ด้านซ้ายมือที่จอดำๆเมื่อกี้ก็จะกลายเป็น preview นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น timeline นะครับ timeline แบบนี้เราเลื่อน เราใช้นิ้วเลื่อนได้นะครับ ใช้นิ้วเลื่อนได้ ของอาจารย์ใช้เมาส์ แบบบลูทูธนะครับ มันก็เวลากดเลื่อนที่หน้าจอเนี่ย สัญลักษณ์กลมๆบลูทูธมันจะหายนะ นั่นหมายความว่าอาจารย์ใช้นิ้วแทนนะ เลื่อนไปอย่างนี้นะครับ เราจะเอาคลิปกี่คลิปต่อกันก็ได้ สมมุติอาจารย์ต่อด้วยคลิปนี้ เห็นไหมครับ คลิปก็จะมาต่อแล้ว แล้วมันก็จะขึ้นเลขบวกแบบนี้ระหว่างคลิปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเลขบวกแบบนี้ใช้ทำยังไงนะครับ อันนี้คือวิธีการเอา วิดีโอเข้ามานะครับเอาวิดีโอเข้ามา คราวนี้เราจะมาเอารูปนิ่งบ้าง เราก็มาเปลี่ยนโหมดด้านล่างนี่ครับเป็นโหมดรูปภาพ ซึ่งรูปภาพของ KineMaster ก็จะมีแถบบนที่เขียนว่า KineMaster กับข้างล่างที่เป็นอัลบั้ม เหมือนวิดีโอครับ ด้านบนที่เป็น KineMaster เนี่ย กดรูปภาพด้านบนมันก็จะเป็น เหมือน background ภาพนิ่งที่ KineMaster มีให้เราโหลด แต่ว่าอันนี้โหลดแบบเสียเงินเนาะนะครับ ถ้าน้องๆใช้ฟรีเนี่ยมันก็จะไม่มีนะครับ แต่ส่วนสำคัญคือตรงนี้ครับอัลบั้ม มันก็เข้าที่คำว่าทั้งหมด ทั้งหมดก็คือรูปภาพภาพนิ่งที่อยู่ในเครื่องเราทั้งหมดนั่นเองนะครับคราวนี้ เดี๋ยวอาจารย์ลองเอารูป นิ่งแล้วกันนะครับ รูปนิ่ง กดวิธีการเหมือนกันครับ เอาปากกาเอานิ้วหรือเอาเมาส์บลูทูธไปเลือกนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ มาแล้วครับรูปนิ่ง รูปนิ่งเนี่ยเวลาเราเลื่อน timeline ตรงนี้ครับ มันก็จะไม่ขยับนะครับ แต่ตัวไหนเป็นวิดีโอเนี่ยมันจะขยับตามนะครับ สังเกตนะ คราวนี้วิธีเอารูปลง เอาวิดีโอลงก็ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้เอง คราวนี้มันมีวิธีการเอาลงแบบนี้นะครับ สังเกตดูนะเมื่อกี้ รูปนิ่งเนี่ยนะครับ มันไม่ต่อท้ายคลิปตัวนี้ เพราะว่าเส้นแดงๆตรงนี้ครับ เส้นแดงๆของอาจารย์เนี่ย เมื่อกี้มันไม่ได้อยู่ท้ายคลิป มันมาอยู่ข้างหน้าคลิป นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ที่ไอ้เส้นแดงๆตรงนี้ครับ มันไปอยู่ตรงไหน เวลาเรากด import อะไรเข้ามาก็ตามเนี่ยครับ เห็นไหมมันจะไปต่ออยู่ที่ท้ายเส้น อย่างนี้นะครับ แบบนี้ เพราะฉะนั้นตอนทำก็ให้ดูด้วยว่าไอ้เจ้าตัวแดงๆเนี่ยมันอยู่ที่ไหน ถ้ามันอยู่ตรงนี้นะครับ สมมติอยู่ด้านนี้ อาจารย์โหลดรูปขึ้นมาปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะมาต่อที่ข้างหน้าตรงนี้เลยนะครับ มันจะไม่ไปต่อข้างหลัง เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการงานที่ต่อเนื่องกัน เราก็ต้องให้ตัวแถบแดงเลื่อนมาหลังสุดแบบนี้นะครับ เราค่อยเลื่อน คราวนี้วิธีการเอาลงนะครับ ง่ายๆไม่ยากเลย คราวนี้พอเสร็จแล้วเราก็กดตัวถูกด้านบนตรงนี้ครับ เอาออกไปนะครับ แล้วเราก็มาเลื่อนดู นะครับ คราวนี้เห็นไหมครับ พอเรา Import ของมาให้นะครับ จากเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีซองคำว่า Media อย่างเดียวที่กดได้ อันอื่นกดไม่ได้ แต่พอเราเอาข้อมูลลงมาปุ๊บไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งวิดีโอ มันก็จะมีหมวดให้เราเลือกเพิ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในคลิปต่อไปว่าแต่ละหมวดเนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับ แต่มาดูในขั้นพื้นฐานการเอางานลงมาก่อน คราวนี้เวลาเราเอางานลงมานะครับ เมื่อไหร่มันเป็นคลิปที่มีความยาวมากๆเนี่ย สังเกตไหมครับ มันจะยาว เราจะต้องเลื่อนไปดูเรื่อยๆนะครับ อ้าวแล้วทำยังไงอะถ้าคลิปหนูยาวมากๆ หนูไม่ต้องเลื่อนตาเหลือกเลยเหรอ ไม่ต้องนะฮะ ใช้2นิ้วนะครับ ใช้2นิ้วหนีบนะครับ เหมือนย่อขยายในมือถือครับ เห็นไหมครับ ดูที่จอนะครับ พอหนีบปุ๊บ เห็นไหมครับ ทุกอย่างมันจะโดนย่อมาเองนะครับ มันจะโดนย่อตัวแท็บ timeline จะโดนย่อมาให้นะครับ แค่นี้เองนะครับ พอสมมุติว่าเราได้สิ่งที่ต้องการแล้ว เราลองกดเล่น เอ๊ะ แล้วมันจะเล่นยังไงอ่ะ นี่ครับ ไอ้เจ้าสัญลักษณ์ตัวเล่นมันอยู่ตรงนี้ นะฮะ อยู่ตรงนี้ เราก็กด ปุ๊บ
เดี๋ยวให้แม่ชิมก่อนแล้วเดี๋ยวหนูค่อยคลุก
เห็นไหมครับ
ไปไหนอ่ะ
นี่มันก็จะมี
ต้องชิมหน่อยดิ
วิธีการเล่นของมันก็จะรันไป พอเป็นภาพนิ่งก็จะกลายเป็นภาพนิ่งแช่ไว้นะครับ เป็นภาพนิ่ง แล้วพอเป็นวิดีโอมันก็จะเคลื่อนไหว
วัวที่ไหนของภูมิอ่ะ
คลิปนี้นะครับ EP แรกเรา
ดูความทะเลนนะครับ ยังไม่เลิก
มาเรียนรู้
มันไม่ใช่ตำถั่ว
วิธีการเอา วิดีโอเอารูปนิ่งเข้ามาใส่ในนี้ก่อน
ภูมิมาจับมะละกอเร็วมาแล้ว
แล้วเดี๋ยวคราวหน้าอาจารย์จะมาสอนใช้นะครับ ใช้อะไร ใช้วิธีการนะครับ ตัวบวกตรงนี้ครับ ตัวบวกตรงนี้ นะครับ กับเครื่องมือตรงนี้นะครับ ว่า ทั่วๆไปเราจะใช้อะไรกับเขาบ้างนะครับ แล้วจะออกมาเป็นคลิปวิดีโอได้อย่างไร ติดตามคลิปต่อไปของอาจารย์แล้วกันนะครับ อย่างน้อยคลิปนี้ถ้าใครลองโหลดมาเล่น ก็ลองเล่นเครื่องมือกันดูก่อนก็ได้นะครับ แล้วคลิปหน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ